ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ อชิตพลจัด 1 แอสซิสต์ช่วยเอาก์สบวร์กถล่ม FV Illertissen ไป 5-1 นะ โดยเจ้าไม้อชิตพลคีรีลมกองหน้าดาวรุ่งชาวไทยลงสนามเป็นตัวจริงช่วยเอาชนะเอาก์สบวร์ก 2 อัดคู่แข่ง FV Illertissen ไป 5-1 ในลีกา 4 ของประเทศสเปนโดยอชิตพลคีรีลมกองหน้าดาวรุ่งสายเลือดไทยแท้ที่กำลังค้าแข้งอยู่กับทางเอาก์สบวร์ก 2 ในศึกเรกิโอนาลริกาโซนบาเยิร์นลีกา 4 นะฮะสวมเสื้อเบอร์ 9 ลงสนามฐานะหัวหอกตัวเป้าให้กับทางต้นสังกัดนัดล่าสุดพบกับทาง FV Illertissen ทีมร่วมลีกโดยผลการแข่งขันเกมนี้ปรากฏว่าต้นสังกัดของเจ้าไม้สามารถเก็บชัยชนะไปได้อย่างสวยงามเอาชนะไปด้วยสกอร์ 5-1 ซึ่งทางอชิตพลคีรีลมก็มีส่วนร่วมกับทีมในเกมนี้ด้วยการทำไปถึง 1 แอสซิสต์ในครั้งนี้ สำหรับทางเจ้าไม้อชิตพลคีรีลมเคยเป็นดาวซัลโวในลีกเยาวชนU19 ปีในการเล่นกับทาง TSV โรเซนไฮโดยการยิงไปถึง 25 ประตูพร้อมกับเคยติดทัพช้างศึกมาแล้วหลายรุ่นโดยล่าสุดก็คือชุดU23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2022 ประเทศอุซเบกิสถานในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรเจ้าไม้อชิตพลคีรีลมคนนี้ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ซลาตันแห่งเอเชียส่งสัญญาณถึงทีมไทย BG ก่อนเกมเจอกับทาง ACL โดยเดยัน ดันจาโนวิชนะฮะเจ้าของฉายาซลาตันแห่งเอเชียส่งสัญญาณถึงสโมสรยักษ์ใหญ่ของไทยจะพังประตู BG พาคิชชีทะลุเข้าสู่รอบต่อไปให้จงได้โดยทางคิชชี SC ทีมยักษ์ใหญ่จากลีกฮ่องกงที่มีเดยัน ดัมชาโนวิชเป็นแกนหลักสำคัญในเกมรุกจะพบกับทางสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดในศึกฟุตบอล AFC Champions League 2022 รอบ 16 ทีมสุดท้ายในวันที่ 19 สิงหาคมนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นแข่งขันกันที่สนามไซตามะสเตเดียมรังเหย้าของทีมชาติญี่ปุ่นและสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์ในครั้งนี้ โดยเขาได้บอกว่าผมรู้ดีว่านี่อาจจะเป็นปีสุดท้ายของผมในการเล่นฟุตบอลแต่มันยังไม่ 100% นะเพราะเราไม่รู้หรอกนะว่าอนาคตจะเกิดขึ้นและเกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะตัวผมยังมีสัญญาจนถึงพฤษภาคมปี 2023 และ AFC Champions League ครั้งต่อไปคือเดือนกันยายนปี 2023 แต่นั้นเป็นไปได้นะว่านี่อาจจะเป็น ACL ครั้งสุดท้ายของผมและผมจะพยายามทำมันให้เป็นประสบการณ์ที่ไม่วันลืมเลยนะ ผมเล่นฟุตบอลเพราะผมอยากยิงประตู ผมมาที่นี่ก็เพราะเรื่องนั้น ผมรู้ว่าผมไม่ใช่เด็กๆแล้ว ขอบพระคุณพระเจ้า แต่ตอนนี้ร่างกายของผมแข็งแกร่งมาก ทุกอย่างมัน perfect นะ ผมยังกระหายที่จะเพิ่มสถิติในการทำประตูในศึก AFC Champions League และตัวผมก็พร้อม สิ่งสำคัญคือการช่วยให้คิดชีผ่านเข้าสู่รอบต่อไป แต่แน่นอนว่าถ้าผมมีโอกาส ผมจะพยายามทำประตู และทำให้การทำลายสถิติของผมเป็นเรื่องยากไปอีกขั้นหนึ่งในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันอีกครับ เวียดนามตีข่าวใหญ่ทำไมโค้ชซิโก้อดีตกุนซือทีมชาติไทยถึงสามารถเอาชนะฮานอย FC ไม่ได้ โดยสื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามซิงส์นิวรายงานข่าวนะว่าซิโก้ขาดแนวรุกสำคัญโดยเมสซี่แห่งเวียดนามขอแก้มือเกมหน้าที่เปรกูนะ โดยในเนื้อหาระหว่างระบุนะว่าศึกฟุตบอลชิงจ่าฝูงทางเกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยนำทีมฮองอัญญาลายบุกไปพ่ายแพ้ถึงถิ่นฮองอัญญาลาย FC ไป 1-2 โดยทางฮองอัญญาลายทีมของทางเกียรติศักดิ์ขาดผู้เล่นคนสำคัญอย่างเหียนคองเฟืองโดยคำกล่าวหลังเกมที่สนามกีฬาหังเดยเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเปิดเผยได้ว่าเรานั้นโชคไม่ดีซะเลยในเกมนี้เหียนคองเฟืองเป็นไข้เขาเลยเล่นไม่ได้ฮานอย FC เล่นในบ้านได้ดีแม้ว่าผู้เล่นของเรานั้นจะใช้เทคนิคดีๆมากมายพวกเขาก็เล่นไม่ได้เหมือนเดิมโดยฮองอัญญาลายได้1แต้มฮองอัญญาลายไปไม่ถึงเป้าหมายขอแสดงความยินดีกับสโมสรฮานอยนะ โดยโค้ชเกียรติศักดิ์อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการตัดสินใจที่จะไม่ลงทะเบียนคันโปในครั้งนี้โดยเขาได้บอกว่าคันโปไม่เพียงป่วยแต่คันโปก็เพิ่งจะกลับมาจากอาการบาดเจ็บยังไม่หายดีดังนั้นผมตัดสินใจให้เขาพักผ่อนผมต้องการเมื่อพงกลับมาเขาจะมีความมั่นใจสูงสุดในแมตช์ต่อไปเมื่อถูกถามว่าช่องว่าง7แต้มส่งผลต่อการแข่งขันชิงแชมป์หรือไม่โค้ชซิโก้ก็ตอบว่าไม่มีปัญหาฮานอย FC ยังคงต้องพบกับทีมที่แข็งแกร่งและฮองอัญญาลายยังคงมีการแข่งขันกับที่ฮานอยที่สนามเหย้าในเลกที่2และพบกันใหม่ฮานอยบนสนามเปรกูโดยโค้ชกิตติศักดิ์อธิบายฐานะของเขาเกี่ยวกับกิจกรรมในเวียดนามบนโซเชียลเน็ตเวิร์กถ้าโค้ชคนใดคิดว่าเวียดนามทำงานง่ายมาลองดูสินั่นเป็นหนึ่งเหตุผลที่ผมจะแชร์ภาพฟุตบอลเวียดนามบนโซเชียลเน็ตเวิร์กในเกมที่แล้วกับทางไส้ง่อนเราเจอปัญหามากมายผลจากการแข่งขันที่ฮองอัญญาลายบุกไปพ่ายแพ้กับทางฮานอย FC ส่งผลให้จ่าฝูงฮานอย FC เก็บไปแล้วถึง 26 แต้มตามมาด้วย SLNA 20 แต้มและก็ฮองอัญญาลาย 19 แต้มในนัดถัดไปฮองอัญญาลายจะเปิดบ้านรับมือกับทางไฮพองครับที่สนามเหย้าเปียกูในขณะที่ฮานอยจะเดินทางไปยังบินเดืองอีกครั้งในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรโค้ชซิโก้ก็กล่าวไว้เช่นนี้ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ อย่าประมาทเด็ดขาดนะ คิดชีเก็บชัย 3 นัดก่อนจะดวล BG ปทุมถ้วยเอเชียในครั้งนี้ โดยสโมสรคิชี SC ทีมยอดทีมในลีกฮ่องกง คู่แข่ง BG ปทุมในศึกฟุตบอล FFC แชมเปี้ยนลีก 2022 รอบ 16 ทีมสุดท้ายโซนตะวันออก เสร็จสิ้นภารกิจชุบตัวในประเทศเกาหลีใต้ หลังเข้าแคมป์เก็บตัวยาวถึง 19 วัน ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อย โดยการเก็บตัว 19 วันที่ประเทศเกาหลีใต้คิชชี SC นอกจากจากการเรียกสภาพความฟิตแล้ว ยังลงอุ่นเครื่องถึง 4 เกม ชนะอินชอนยูไนเต็ดไป 2-1 แพ้โกยาง FC ไป 2-1 ชนะยางจูไป 3-1 ชนะอันซานกรีนเนอร์ไป 3-1 เดิมทีวางแผนอุ่นเครื่อง 5 เกม แต่นัดที่จะเล่นกับทาง FC โซถูกยกเลิกไปซะอย่างนั้น ซึ่งทางอเล็กชูกุนซือใหญ่คิชชี SC เผยนะว่า ทีมจะต้องตั้งใจให้หนักมากยิ่งขึ้นในการแข่งขันรอบน็อกเอาท์เพราะ BG ปทุมตัวแทนจากไทยจะเล่นได้เร็วกว่าเดิมสำหรับโปรแกรม AFC Champions League 2022 รอบ 16 ทีมสุดท้ายของคิชชี SC จะพบกับทาง BG ปทุมในวันที่ 19 สิงหาคม ที่สนามไซตามะสเตเดียมประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เกมแรกในไทยลีกส่องฟอร์มเบนเดวิชหลังเดบิวต์ช่วยการท่าเรือ โดยกันนี้เรามาส่องฟอร์มการเล่นพร้อมสถิติของเจ้าหนูเบนจามินเจมส์เดวิชกับการลงประเดิมสนามเกมแรกให้กับทางการท่าเรือ FC ในศึกรีโวไทยลีก 2022 ถึง 2023 หลังจากที่ได้ย้ายแบบยืมตัวมาอยู่กับทางการท่าเรือ FC จากทางออกฟอร์ดยูไนเต็ดทีมในลีกวันของประเทศอังกฤษล่าสุดเกมนัดแรกของศึกรีโวไทยลีกในฤดูกาล 2022 แม้จะยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทว่าเบนจามินเจมส์เดวิชก็ได้เดบิวต์ลงสนามช่วยทัพสิงห์เจ้าท่าเป็นที่เรียบร้อยสำหรับสถิติของเบนจามินเจมส์เดวิชกับการลงสนามนัดแรกให้กับสิงห์เจ้าท่าเจ้าตัวทำผลงานดังต่อไปนี้ ลงสนามไป 20 นาทีจ่ายบอลสำเร็จ 75% จ่ายบอลแม่นยำแดนคู่แข่ง 100% ดวลตัวต่อตัวชนะ 1 ครั้ง โอกาสยิงชนะ 2 ครั้ง ทั้งนี้สำหรับโปรแกรมในศึกรีโวไทยลีกในรายการใหม่นี้นัดที่ 3 ของสโมสรการท่าเรือ FC เตรียมเปิดรังชน PT ประจวบ FC วันศุกร์ที่ 16 สิงหาคมณ สนามแพทสเตเดียมเวลา 19 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ อังเก้จัดหนักไปไหมนัด 3 ของฤดูกาลบทสรุปเชลติกกับทางคิมานอก FC โดยทางฟูรุฮาชิยิงไป 1 ไดเซนไมดับเหมาไป 2 แอสซิสต์อังเก้ปอสเซโกกูอดีตนายเก่าเจ้าอุ้มธีรทรบุญมาทันนำทีมสโมสรกลาสโกเชลติกลงสนามนัดที่ 3 ของฤดูกาล 2022 บุกไปเยือนถิ่นสโมสรคีมานอก FC ในศึกสกอตติชพรีเมียร์ลีกผลปรากฏว่ากลาสโกเชลติกถล่มเอาชนะคีมานอก FC ไปถึง 5-0 โดยเกมนี้ทางอังเก้ปอสเซโกกูส่ง2แข้งทีมชาติญี่ปุ่นลงสนามเป็นตัวจริงทั้งเคียวโกะฟูรุฮาชิไดเซนไมดะซึ่งทางเคียวโกะฟูรุฮาชินั้นเป็นผู้ยิงประตูขึ้นนำให้กับทางกลาสโกเชลติกและก็ไดเซนไมดะเหมาคนเดียว2แอสซิสต์ซึ่งกลาสโกเชลติกได้ประตูจากทางเคียวโกะฟูรุฮาชิ 1-0 โจต้า 2-0 เจน 3-0 และก็สตาร์ฟริส 4-0 และสุดท้ายก็กิโกมากิส 5-0 สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปอังเก้ปอสเซโกกูมีคิวนำกลาสโกเชลติกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮาร์สในวันที่ 21 สิงหาคมที่ถึงนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ